ข้างในร้านนี้ก็จะเป็นพวกสินค้าทางการเกษตรนะคะ มีเป็นพวกผักผลไม้ดอกไม้ ผักที่ปลูกในท้องถิ่นค่ะ อันนี้จะเป็นนำบังค่ะ เป็นพริกญี่ปุ่น รสชาติไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ เคยลองซื้อมาแล้ว นี่เจอเส้นโซบะอบแห้งอีกแล้ว มีเกือบทุกที่ที่ไปเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกขนมอบทั่วไปก็มีให้เลือกหลากหลายเหมือนกัน โซนนี้ก็จะเป็นพวกงานฝีมือค่ะ งานทำมือ ทั้งร้านเงียบมากเลยค่ะ รวมพนักงานนี่มีอยู่แค่ห้าคนเองตอนที่ไปอะนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นโมจิ อันนี้น่าจะเป็นรสชาเขียว นี่น่าจะเป็นรสคูรุมิ คือรสถั่ววอลนัทนะคะ อันนี้จะเป็นงาดำ ในถาดนี้ก็ชาเขียวโรยผงคินาโกะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกงานกระเป๋าสานโดยฝีมือผู้สูงอายุในญี่ปุ่นค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราคุยเรื่องเกลือไปแล้ว เราขอมาดูของสวยๆงามๆกันบ้างดีกว่านะ ตัวนี้จะเป็นหินมารีนโรสค่ะ เป็นหินสีชมพู ขุดพบเจอในบริเวณภูเขา ในตำบลโนดะ อำเภอคุโนเฮะเนี่ยแหละค่ะ ก็เอามาทำเป็นเครื่องประดับ สวยเลยสีสวยเชียวค่ะ เพื่อนๆ สีชมพู นี่ส่วนตัวชอบสีชมพูมากเลย มีเป็นกำไล เป็นสร้อยคอ เป็นต่างหู มีจี้ มีแหวน ครบชุดเลยค่ะ ครบเซตเลย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกำไล อันนี้จะเอาไว้ใช้ในพิธีงานศพของคนญี่ปุ่นค่ะ กำไลตัวเมื่อกี้นะ อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นไวน์ เป็นไวน์องุ่นค่ะ ก็จะเป็นองุ่นที่ปลูกในท้องถิ่นนี่แหละค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำในท้องถิ่นเลย อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นกระเทียมดำของขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ เป็นที่จังหวัดอิวาเตะ แล้วก็ใกล้เคียงก็คือจังหวัดอาโอโมริค่ะ กล่องนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก เยน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ณค่าเงินตอนนี้นะคะ ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นโซนของกินของฝากเป็นเส้นโซบะอบแห้งอีกแล้วนะคะ เจอแล้ว อาจจะมีเพิ่มตรงร้านตรงนี้จะมีเพิ่มมาเป็นเซตราเมงค่ะ ซุปเกลือค่ะ เซตนี้อยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบหก เยนนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นราเมงอบแห้ง อ่า มาโซนนี้ก็จะเป็นของฝากเป็นขนมของฝากที่ห่อไว้เรียบร้อยเลยค่ะ สะดวกในการเลือกซื้อเลือก เอาเป็นเป็นของฝากมากๆเลย เพราะว่าเขามีตัวตัวของปลอมที่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ เพราะว่าข้างในเป็นหน้าตายังไง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้านนะคะ ซึ่งเงียบมากเลยค่ะ นั่นเห็นยืนอยู่นั้นเป็นคุณสามีนะคะ แล้วก็มีพนักมีพนักงาน แล้วก็มีลูกค้าเดินยืนอีกสองคน ทั้งหมดทั้งมวลไม่เกินหกคนค่ะ รวมตัวยุ้ยด้วย
ตัวนี้จะเป็นมาสคอตของที่นี่ค่ะ
เดินไปเดินมานะคะ ก็สรุปว่าคุณสามีสนใจซื้อราเมงเส้นสดน้ำซุปเกลือ เอาไปทำกินเองที่บ้านนะคะ มีซุปอยู่ข้างในเรียบร้อยละ อันนี้ก็ได้ไอศครีมไปฝากลูกชายด้วย เป็นบริเวณด้านนอกค่ะ ก็จะมีรูปปั้นวัว ที่บรรทุกเกลือเพื่อทำการขนส่งไปยังโมริอากะ แสดงถึงอาชีพหลักของผู้คนในยุคนั้นค่ะ ร้านตรงนี้จะเป็นร้านไอศครีม soft serve ค่ะ
สงบนิ่ง ทะเลอยู่นิ่งไม่ได้ มันไม่เคยหยุดเคลื่อนไหวเลย น้องๆอาจเคยเห็นคลื่นซัดปะทะหิน
คลื่นซัดลูก
คลื่นซัดปะทะหิน แล้วทำให้หินเต็มไปด้วยฟองคลื่น ในทะเลมีกระแสน้ำขนาดใหญ่ที่เคลื่อนที่ไปอย่างช้าๆ ผ่านทั่วทั้งมหาสมุทรในทิศทางต่างๆ คือกระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำกระแสน้ำเย็น ซึ่งจะไม่ปะปนกัน ทะเลยังชอบเอ่อท่วมหาดอีกด้วย น้องๆเคยสังเกตเห็นไหมว่าน้ำทะเลเอ่อท่วมสิ่งต่างๆได้อย่างไร เมื่อชายหาดเหล่านี้จึงต้องสามารถหายใจได้ทั้งในน้ำและบนบกกดติดตามและรับชมช่องมาม่ายุ้ยด้วยนะครับ
ถูก ฝาก
บ๊ายบาย มาตาเนะ